โอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นบอกเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ส่งเฮ็ดง่ายๆเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นมันบ่แม่นแหมเพิ่นบอกว่าให้ผูกบัญชี Facebook กับTrue Money Wallet นั่นเฮาก็เข้าไปผูกแต่ว่าจักรอบจักกะเที่ยเฮาบ่เคยซื้อจักเที่ยแหมเฮาก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่เดะที่เพิ่นสอนว่าการซื้อดาวนั่น ไอ้การโหลดอัน True Money แบบว่ามักในคลิปเพิ่นมักในการเว้าการจาเพิ่นเนาะเฮาก็อยากส่งดาวเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้อง มันผันซื้อการว่ายากอีหลี <laughs> อยากซื้อดาวก็ซื้อบ่ได้ โอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นบอกเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ส่งเฮ็ดง่ายๆซื้อบ่ได้ โอ้ยยายกานต์ก็งึดหลายขนาดให้หลานเฮ็ดให้แล้วสิเอาไปให้อัน พนักงานเซเว่นเขาเฮ็ดให้อยู่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้บ่น้อ ก็ญ้อนอยากซื้อดาวให้พี่ให้น้องผู้เฮาชอบคลิปเพิ่นล่ะเนาะติดตามเพิ่น ว่าแต่เฮาหาเฮาเข้าไปเฮ็ดน่ะมันเป็นหยังคือยากคักแท้ซั้นดอกหวา โอ้การเล่น ริ้วเล่นเหลียวเฮาอยากเฮ็ดก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ จักสิให้ใส่รหัสหยังต่อรหัสหยังมันละใส่ซ้ำๆซากๆอยู่หั้นซื้อจั่งใดก็ซื้อบ่ได้เจนว่าปวดหัวพี่น้องเอ้ย จักสิให้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย งึดหลาย หมู่เพิ่นนะมันคือส่งซื้อง่ายแท้รหัสอิหยังมันจั่งสิบ่ถูกต้องส่งมาให้บาดใดก็ใส่เข้าไปบาดนั้นก็บ่ถูกต้องจักเที่ยโอ้ยหมดหนทางหมดปัญญาสิเฮ็ด มื้ออื่นว่า จักสิให้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย งึดหลาย หมู่เพิ่นนะมันคือส่งซื้อง่ายแท้ซื้อบ่ได้ โอ้ยยายกานต์ก็งึดหลายขนาดให้หลานเฮ็ดให้แล้วหยังนี่มันก็เฮ็ดยากยากเดะเนาะมันบ่แม่นง่ายๆจักกะเม็ดเดะพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดบ่ได้เลย ตายๆๆมันคือเฮ็ดยากคักแท้หึ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็สิมีล่ะสิเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดได้แชร์คลิปเพิ่นนี่ เทิง Facebook ส่วนตัวเทิงอัน เพจปลาร้า จักสิให้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย งึดหลาย หมู่เพิ่นนะมันคือส่งซื้อง่ายแท้นี่ไวขึ้นมาอยู่เดะ แต่ว่าเติมเงินเข้าไปแล้ว สิผูกอันบัญชีเข้าไปซั้นเดะ มันก็คืองึดคักแท้ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้แล้วก็บ่ได้ หาว่ารหัสบ่ถูกต้องบ่ถูกต้องอยู่หั้นแหละจ้ะพี่น้องชาวริ้วชาวเลียวทุกผู้ทุกคน โอ้ยคลิปนี้ก็อยากถามพี่น้องเนาะอันการซื้อดาวแหมมันก็ซื้อยากคักแท้ยายกานต์ก็บ่ทันได้เคยซื้อดาว แบบว่ามักในคลิปเพิ่นมักในการเว้าการจาเพิ่นเนาะเฮาก็อยากส่งดาวเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้อง มันผันซื้อ โอ้เฮ็ดบ่ได้เลย ตายๆๆมันคือเฮ็ดยากคักแท้หึ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็สิมีล่ะสิเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดเว้าดีๆแหมคลิปใดเฮามักเฮาชอบแหม โอ้คุ้มซื้ออยู่หมดมื้อเลยมื้อเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อบ่ได้พี่น้องจ๋า สิเฮ็ดจั่งใดสิเอาไปให้อั่น พนักงานเซเว่นเขาเฮ็ดให้อยู่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้บ่น้อ ก็ญ้อนอยากซื้อดาวให้พี่ให้น้องผู้เฮาชอบคลิปเพิ่นล่ะเนาะติดตามเพิ่นจักกะเที่ยเฮาบ่เคยซื้อจักเที่ยแหมเฮาก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่เดะที่เพิ่นสอนว่าการซื้อดาวนั่น ไอ้การโหลดอัน ทรูมันกับ Facebook แหมมันเฮ็ดบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ดได้จักเที่ย ก็อยากซื้อดาวส่งเพิ่นเนาะผู้คลิปผู้ที่เฮาฮักเฮาชอบเพิ่นเฮาติดตามเพิ่นเฮาก็อยากส่งดาวให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มันซื้อบ่ได้สิเอาไปให้อั่น พนักงานเซเว่นเขาเฮ็ดให้อยู่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้บ่น้อ ก็ญ้อนอยากซื้อดาวให้พี่ให้น้องผู้เฮาชอบคลิปเพิ่นล่ะเนาะติดตามเพิ่น ว่าแต่เฮาหาเฮาเข้าไปเฮ็ดน่ะมันเป็นหยังคือยากคักแท้ซั้นดอกหวา โอ้การเล่น ริ้วเล่นเลี้ยวเฮาอยากเฮ็ดล่ะเนาะพี่น้อง อยากซื้อดาวให้เพิ่นแหมผู้เพิ่นล่ะเนาะพี่น้อง อยากซื้อดาวให้เพิ่นแหมผู้เพิ่นนี่ไวขึ้นมาอยู่เดะ แต่ว่าเติมเงินเข้าไปแล้ว สิผูกอั่นบัญชีเขาเพิ่นเว้าดีๆแหมคลิปใดเฮามักเฮาชอบแหม โอ้คุ้มซื้ออยู่หมดมื้อเลยมื้อเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อบ่ได้พี่น้องจ๋า สิเฮ็ดจั่งใดจ้ะพี่น้องชาวริ้วชาวเลี้ยวสุผู้สุคน โอ้ยคลิปนี้ก็อยากถามพี่น้องเนาะอันการซื้อดาวแหมมันก็ซื้อยากคักแท้ยายกานต์ก็บ่ทันได้เคยซื้อดาวหยังนี่มันก็เฮ็ดยากยากเดะเนาะมันบ่แม่นง่ายๆจักกะเม็ดเดะพี่น้องเอ้ยหยังนี่มันก็เฮ็ดยากยากเดะเนาะมันบ่แม่นง่ายๆจักกะเม็ดเดะพี่น้องเอ้ย จักสิให้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย งึดหลาย หมู่เพิ่นนะมันคือทรงซื้อง่ายแท้กับ Facebook แหมมันเฮ็ดบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นมันบ่แม่นแหมเพิ่นบอกว่าให้ผูกบัญชี Facebook กับTrue Money Wallet นั่นเฮาก็เข้าไปผูกแต่ว่าจักรอบสิเอาไปให้อั่น พนักงานเซเว่นเขาเฮ็ดให้อยู่เขาเจ้าสิเฮ็ดให้บ่น้อ ก็ญ้อนอยากซื้อดาวให้พี่ให้น้องผู้เฮาชอบคลิปเพิ่นล่ะเนาะติดตามเพิ่นซั้นเดะ มันก็คือเงิดคักแท้ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้แล้วก็บ่ได้ หาว่ารหัสบ่ถูกต้องบ่ถูกต้องอยู่หั้นแหละ โอ้เฮ็ดบ่ได้เลย ตายๆๆมันคือเฮ็ดยากคักแท้หึ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็สิมีล่ะสิเอาไปให้เพิ่นเฮ็ดเว้าดีๆแหมคลิปใดเฮามักเฮาชอบแหม โอ้คุ้มซื้ออยู่หมดมื้อเลยมื้อเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อบ่ได้พี่น้องจ๋า สิเฮ็ดจั่งใดได้แชร์คลิปเพิ่นนี่ เทิง Facebook ส่วนตัวเทิงอัน เพจปลาร้าสับยายกาญนี่แหละค่ะ สิส่งดาวให้เพิ่นจั่งใดยายกาญก็ต้องเฮ็ดให้ได้จ้ะพี่น้องหวัดดีจ้าการว่ายากอีหลี <laughs> อยากซื้อดาวก็ซื้อบ่ได้ โอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นบอกเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ส่งเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องชาวริ้วชาวเลี้ยวทุกผู้ทุกคน โอ้ยคลิปนี้ก็อยากถามพี่น้องเนาะอันการซื้อดาวแหมมันก็ซื้อยากคักแท้ยายกาญก็บ่ทันได้เคยซื้อดาว แบบว่ามักในคลิปเพิ่นมักในการเว้าการจาเพิ่นเนาะเฮาก็อยากส่งดาวเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้อง มันผันซื้อการว่ายากอีหลี <laughs> อยากซื้อดาวก็ซื้อบ่ได้ โอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นบอกเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ส่งเฮ็ดง่ายๆซื้อบ่ได้ โอ้ยยายกาญก็งึดหลายขนาดให้หลานเฮ็ดให้แล้วก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ จักสิให้ใส่รหัสหยังต่อรหัสหยังมันละใส่ซ้ำๆซากๆอยู่หั่นซื้อจั่งใดก็ซื้อบ่ได้เจ็ดว่าปวดหัวพี่น้องเอ้ยให้จนได้ล่ะพี่น้องเพราะว่ามักคลิป ชอบคลิปติดตามอยู่กับเขาเจ้านี่ก็ ชอบมากๆก็มีอยู่ 4-5 คนนี่ล่ะที่ชอบมาก จักสิให้เฮ็ดจั่งใด โอ้ย งึดหลาย หมู่เพิ่นนะมันคือส่งซื้อง่ายแท้จักกะเที่ยเฮาบ่เคยซื้อจักเที่ยแหมเฮาก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่เดะที่เพิ่นสอนว่าการซื้อดาวนั่น ไอ้การโหลดอัน ทูมันให้จนได้ล่ะพี่น้องเพราะว่ามักคลิป ชอบคลิปติดตามอยู่กับเขาเจ้านี่ก็ ชอบมากๆก็มีอยู่ 4-5 คนนี่ล่ะที่ชอบมาก บัดแต่เฮาหาเฮาเข้าไปเฮ็ดน่ะมันเป็นหยังคือยากคักแท้ซั้นดอกหวา โอ้การเล่น ริ้วเล่นเลี้ยวเฮาอยากเฮ็ดก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ จักสิให้ใส่รหัสหยังต่อรหัสหยังมันละใส่ซ้ำๆซากๆอยู่หั่นซื้อจั่งใดก็ซื้อบ่ได้เจ็ดว่าปวดหัวพี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นมันบ่แม่นแหมเพิ่นบอกว่าให้ผูกบัญชี Facebook กับTrue Money Wallet นั่นเฮาก็เข้าไปผูกแต่ว่าจักรอบสับยายกาญนี่แหละค่ะ สิส่งดาวให้เพิ่นจั่งใดยายกาญก็ต้องเฮ็ดให้ได้จ้ะพี่น้องหวัดดีจ้าเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นมันบ่แม่นแหมเพิ่นบอกว่าให้ผูกบัญชี Facebook กับTrue Money Wallet นั่นเฮาก็เข้าไปผูกแต่ว่าจักรอบหยังนี่มันก็เฮ็ดยากยากเดะเนาะมันบ่แม่นง่ายๆจักกะเม็ดเดะพี่น้องเอ้ยให้จนได้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามักคลิป ชอบคลิปติดตามอยู่กับเขาเจ้านี่ก็ ชอบมากๆก็มีอยู่ 4-5 คนนี่ล่ะที่ชอบมากแหละเนาะพี่น้อง อยากซื้อดาวให้เพิ่นแหม ผู้เพิ่นกับเฟซบุ๊กแหม มันเฮ็ดบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ด ซื้อบ่ได้ โอ้ย ยายกานต์ก็งึดหลาย ขนาดให้หลานเฮ็ดให้แล้วค่ะ ศัพท์ยายกานต์นี่แหละค่ะ สิส่งดาวให้เพิ่น จั่งใดยายกานต์ก็ต้องเฮ็ดให้ได้จ้ะพี่น้อง หวัดดีจ้า จักเทื่อ ก็อยากซื้อดาวส่งเพิ่นเนาะ ผู้ที่เฮาฮักเฮาชอบเพิ่น เฮาติดตามเพิ่น เฮาก็อยากส่งดาวให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มันซื้อบ่ได้ ว่าแต่เฮาหาเฮาเข้าไปเฮ็ดน่ะ มันเป็นหยังคือยากคักแท้ซั้นดอกหวา โอ้ การเล่น รีวิวเล่นเลียว เฮาอยากเฮ็ดกับเฟซบุ๊ก